สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการ zoomer x นะครับ เข็มหน้าไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ผมจะพามาดูครับว่ามันเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าอาการนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เช็คที่เส้นนี้ก่อนเลยครับ เนี่ยครับ มันคือสายเข็มหน้าไมล์นะครับ เช็คยังไงครับอย่างแรกเราถอดออกมาดูเลยครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ ชัดเจนเลยครับ สายขาดครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สายมันขาดครับ วิธีทำก็ซื้อสายใหม่มาครับ ซื้อสายใหม่มาแล้วก็เปลี่ยนสายครับ ขั้นตอนการทำก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดสายที่อยู่ติดกับตัวนี้นะครับ ติดตัวนี้อยู่ด้านล่างครับ ถอดออกมาครับ แล้วก็เปลี่ยนง่ายๆครับ โอเคนะครับ